เพิ่มเงินเก็บในยุคเงินเฟ้อด้วยรายได้เสริมริบบิ้นพวงมาลัย ใครที่อยู่บ้านว่างหรือดูแลคนป่วยคนพิการเป็นแม่ลูกอ่อน เป็นแม่บ้าน คนวัยเกษียณหากอยากมีงานทำลองมาพับริบบิ้นพวงมาลัยกันดู งานง่ายทำได้ทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน คลิปนี้จอยก็สอนงานให้กับสมาชิกใหม่ 5 ท่าน คุณฝนมาจากอยุธยา คุณหมวยจากกรุงเทพ คุณอิง คุณน้อย คุณเนเน่จากนนทบุรี บางท่านก็เป็นแม่บ้าน บางท่านก็มีงานประจำ แต่ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือในวันที่ไม่มี OT ทำก็จะได้เอาริบบิ้นพวงมาลัยขึ้นมาพับเพื่อให้เกิดรายได้อีกทาง ทุกคนตั้งใจเรียนกันมากๆ และพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า คลิปที่จอยสอนอยู่ที่หน้าเพจ Facebook กับการที่ได้เข้ามาเรียนที่ร้านแทบไม่แตกต่างกันเลย คุณจอยสอนเข้าใจอธิบายเหมือนในคลิปจริง ๆ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ไกลไม่สะดวกมาเรียนที่ร้านก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะคะ ว่าจะทำไม่ได้ ขอยืนยันตรงนี้ค่ะว่าดูคลิปจบ 15 นาทีทำได้แน่นอนค่ะ